ดราม่า Liv จูบโดมินิกโดนตัดจบ ปัญหา WWE ไม่ยอมต่อสัญญานักมวยปล้ำและแผนใหญ่ต่อไปของ MJF ใน AEW สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวข่าวสารวงการมวยปล้ำตลอดช่วงวันที่ผ่านมาครับ มีทั้งเรื่องราวที่ว่าทำไมดราม่าการจูบกันของ Dominik Mysterio และก็ Liv Morgan นั้นโดนตัดจบในการถ่ายทอดสดนะ หรือว่าในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานะสัญญานักมวยปล้ำ WWE ทำไมหลายคนยังไม่ถูกเซ็นสัญญา ยังไม่ถูกต่อสัญญาสักทีทำไมถึงปล่อยมาถึงตอนนี้ แล้วก็แน่นอนครับกับเรื่องราวแผนการใหญ่นะที่รอติดตามกันต่อไปของ MJF แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากฟังไปแล้วรู้สึกอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory และถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับสามารถที่จะสนับสนุนได้ครับผ่านทางระบบ Super Thanks และคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับ เราเริ่มครับจากเรื่องราวที่เรียกว่าต่อจากคราวก่อนก็คือเรื่องราวความสัมพันธ์ครับระหว่าง WWE แล้วก็ TNA ที่ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นมาแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีการทำงานร่วมกันมากขึ้นหลังจากนี้นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเป็นการเปิดเผยเองโดยชอนไมเคิลครับที่ทำงานด้านพัฒนากับ NXT นี่แหละนะครับ นะเขามีการพูดถึงว่าตอนนี้เรื่องของความสัมพันธ์หรือการที่จะมาโคกันมาร่วมงานกันอย่างจริงจังหรืออย่างเป็นทางการเนี่ยยังคงรอพูดคุยถึงเรื่องราวของรายละเอียดทั้งหมด เจ้าตัวให้สัมภาษณ์ครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีหลายอย่างยังคงอยู่ระหว่างการเรียกว่ากำลังคุยกันอยู่ นะคือผมอยากจะพูดหรือเปิดเผยข้อมูลอย่างซื่อสัตย์แหละแต่ผมอยากจะคุยเรื่องจริงกับทุกคนตลอดเวลา แต่แน่นอนแหละผมมันมีคนที่อำนาจเหนือกว่าผมที่จะต้องผมต้องรอให้เขาตัดสินใจ สิ่งนี้สิ่งที่ผมชอบทำมันเกิดขึ้นในช่วงเมื่อวันที่ผ่านมานะซึ่งก็คือหมายถึงเหตุการณ์ที่มี Jordynne Grace มานะแชมป์น็อกเอาท์ของฝั่ง TNA นะ ชอนได้บอกว่าผมชื่นชอบกับสิ่งที่เราได้ทำเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมา ซึ่ง ก็เป็นการสร้างเซอร์ไพรส์ทำให้เกิด moment แบบ oh my god moment แบบเนี้ยกลับมาที่ WWE อีกครั้งหนึ่ง moment แบบนี้กลับมาที่มวยปล้ำและ moment แบบนี้กลับมาที่ NXT นั่นคือสิ่งที่เราทำเมื่อคืนก่อน นะครับตามนั้น นะขณะที่เรื่องราวของ Jordynne Grace ก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมเช่นกัน นะเกี่ยวกับว่าไอการที่เธอมาเธอได้อะไรยังไงบ้างคือต้องบอกก่อนนะครับว่า Jordynne Grace แชมป์ TNA Knockout เนี่ย WWE เนี่ยสนมาตลอดนะ แล้วผมก็รู้สึกว่ายังไงเนี่ยคือถ้าสัญญาหมดหรือว่า อะไรเนี่ย มันก็น่าจะเป็น WWE เนี่ยที่เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอสัญญาก้อนใหญ่เพื่อจ้าง Jordynne Grace เข้ามาสู่สมาคม เพราะจริงเนี่ยเรื่องฝีมือเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว ถูกไหมว่า Jordynne Grace เนี่ยเชื่อใจได้เป็นนักมวยปล้ำสาย เรียกว่าสายพละกำลังอ่ะแข็งแรงอ่ะที่เรียกว่าเชื่อมือได้ ประมาณนั้นคือมันแบบคือพอเทียบกันกับพวกตัวที่ เอาง่ายๆตัวที่พยายามจะดันก่อนหน้าที่ Triple H ลูกรัก Triple H อย่างเช่นลาเคล ลูกรักวินอย่างเบียงก้าหรือว่าตัวที่ดึงมาจาก AEW อย่างทางด้านของเจดคากิลเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเชื่อใจ Jordynne Grace ได้มากกว่าทั้งนั้นนะ นะครับคืออย่างเบียงก้าถือว่าดีสุดใน list ที่ว่าแต่ดู Triple H ก็เตรียมจะดันเจดแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบนึกออกไหมคือถ้าเอาในด้านฝีมือก็ต้องยอมรับว่า Jordynne Grace นั้นดีที่สุดแล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆแต่ว่าไอการที่ WWE เนี่ยดึง Jordynne Grace มาเป็นตัวรับเชิญเนี่ยที่จะมาเจอเนี่ยมีแมตช์จะเจอกับ Roxanne Perez แชมป์หญิง NXT ในศึกใหญ่ NXT Battleground ในวันที่ 9 มิถุนายนนี้เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าไม่ใช่ว่าไก่กาโอ้โหผมบอกเลยว่าค่าจ้างเนี่ยอย่างแพง อย่างแพงเลย เพราะว่าตามรายงาน Fightful เนี่ยนะครับ Jordynne Grace จะต้องขึ้นปล้ำก็คือในศึกใหญ่สัปดาห์หน้า คือเจอกับล็อกแซนเปเรสแมตช์ชิงแชมป์แล้วก็จะมีแมตช์ใน NXT เจอกับสตีวี่เทอร์เนอร์ เพราะนั้นปล้ำ2แมตช์แต่ว่าใน Fightful เนี่ยเปิดเผยว่าเงินที่ WWE เนี่ยพร้อมจ่ายในการจ้าง Jordynne Grace เนี่ยเป็นค่าตอบแทนระดับ6หลัก หรือคือหลักแสนนั่นเองสมมติอ่ะขี้หมูขี้หมาหลักแสนแสนเดียว แสนเหรียญเนี่ย100,000 เหรียญเนี่ยก็3 ล้านนะ3 ล้านนะเพราะผมเคยคุยให้ฟังแล้วว่าพวกนักมวยปล้ำตัว top เนี่ยมันก็จะมีหลักล้านถ้าโอ้โห top มากก็จะหลายล้านถูกไหมแต่เป็นว่าไอ้หลักล้านหลักหลายล้านมันมีไม่กี่คนหรอกในวงการอ่ะมันก็จะเป็นหลักแสนหลายแสนแต่เนี่ยมาแค่ระยะสั้นๆอ่ะได้ไปแสนหลักแสนนะของ Fightful ที่รายงานว่า WWE พร้อมจ่ายส่วนนี้เพื่อจ้าง Jordynne Grace มาปรากฏตัวก็ต้องยอมรับว่าโอ้โหจ่ายหนักจริงๆแล้วก็เอามาเพื่อที่จะผมว่าเป็นการสร้างเรียกว่าภาพใหม่ๆมุมมองใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่งเดี๋ยวเราก็รอติดตามกันซึ่งผมว่าน่าเป็นแมตช์ที่ดีนะระหว่าง Jordynne Grace แล้วก็ Roxanne Perez เนาะเพราะว่า Roxanne หรือ Roxy ที่เรารู้จักกันเนี่ยถือว่าเป็นนักมวยปล้ำดาวรุ่งหญิงที่มีฝีมืออยู่แล้ว นะครับอันนี้รอติดตามกันได้ในศึกใหญ่ NXT Battleground สัปดาห์หน้านะครับขณะที่ในส่วนของ NXT ยังไม่จบครับเรื่องราวของ Ethan Page ก็มีรายงานเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะ Ethan Page เนี่ยหมดสัญญากับ AEW ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็มาปรากฏตัวในศึก NXT ตอนล่าสุดโดยเป็นการเล่นงานแชมป์ NXT อย่าง Trick Williams นะครับรายงานจาก Fightful เนี่ยเช่นกันเนี่ยเจ้าเดียวกันเนี่ยเปิดเผยว่าEthan Page ได้ทำการ ลงนามเซ็นสัญญากับข้อตกลงกับ WWE ในตอนที่อยู่กับ Performance Center เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวที่ว่านี้มันไม่มีใครรู้เลยจริงๆ WWE พยายามเก็บเป็นความลับให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในรายงานเนี่ยนะครับเขาบอกว่าที่เขาได้รับมาเนี่ยเป็นที่สังเกตเห็นชัดว่า ฝั่งของ NXT เนี่ยครับสนใจจะดึงตัวอาดัมทางด้านของ Ethan Page ไม่ใช่อดัมเพจ Ethan Page เนี่ยตั้งแต่ที่เขาหมดสัญญากับ AEW ช่วงต้นเดือนแล้ว แล้วก็รอติดตามสถานการณ์มาตลอดดูว่าอะไรยังไงบ้างเป็นไปได้แค่ไหนจนกระทั่งสัปดาห์ก่อนซึ่งเรื่องนี้เราเล่าไปแล้วคลิปก่อนเนาะ ตามนั้นก็ถือว่า เรียกว่าการเจรจาได้ผลแล้วก็กลายเป็นว่า Ethan Page มาโผล่ที่ NXT ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเขาในตอนนี้นะก็เดี๋ยวรอติดตามกันก็แล้วกันเพราะว่าหลายคนพูดถึงการที่ Ethan Page กลับไปที่ TNA เนาะ ผมก็ไม่รู้ว่า TNA ก็ไม่น่าจะให้เงินได้เท่ากับ NXT แม้ว่าจะเป็นค่ายรองก็ตามนะของ WWE แต่ว่าดูแล้วน่าจะให้อะไรได้มากกว่าแล้วน่าจะต่อยอดได้มากกว่าเพราะว่านักมวยปล้ำอย่าง Ethan Page ผมเชื่อว่ามีศักยภาพสูงถ้ามองถึง potential นะ ศักยภาพสูงน่าสนใจเพราะนั้นรอติดตามกันต่อนะครับนะแต่ทีเนี้ย เรื่องราวที่ผมจั่วหัวไว้ก็คือเรื่องราวที่ว่ากันว่าเป็นเรื่องราวการประสบปัญหา ในการต่อสัญญานักมวยปล้ำของ WWE ซึ่งผมก็ต้องบอกว่า ผมไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามันก็เป็นสถานการณ์ที่ดูแล้วเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวผมจะไล่พูดคุยถึงก่อนกันแล้วกันเพราะว่า Becky Lynch เนี่ยเราคุยกันมาหลายครั้งแล้วซึ่งก็ชัดเจนมากว่าเธอเนี่ยตั้งใจให้สัญญานั้นหมดเพื่อที่จะไปพักเบรกสักพักหนึ่งแล้วรอดูการยื่นข้อเสนอจากทั้ง WWE แล้วก็ AEW ว่าของใครให้เยอะกว่าแล้วข้อเสนอไหนนั้นดีกว่า เพราะเราก็พูดถึงเรื่องของลูกเธอถูกไหมยังไงเธอก็ต้องเลี้ยงลูก ด้วยเหมือนกันคือแบบก็ต้องแบ่งเวลานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย นะตามนั้นตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เธอจะต้องไปพักเบรก นะพักใจนะกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วดูกันว่าข้อเสนอไหนนั้นดีกว่าแล้วเดี๋ยวก็มาดูกันในเรื่องของอนาคต แต่ทีเนี้ยชื่ออื่นๆเนี่ยได้ถูกหยิบยกพูดถึงขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาเลยครับ นะก็จะมีเรื่องราวของนาตาเลีย นะนาตาเลียเนี่ยมีรายงานจากเดฟเมลเซอร์เนี่ยเขาบอกว่า ผมย้ำอีกทีว่าเธอยังไม่ได้เซ็นสัญญาใหม่นะ ไม่รู้ว่า จะมีเรื่องที่เราต้องตกใจหรือเปล่าแต่นี่คือสถานการณ์ณปัจจุบันในตอนนี้ ก็คือยังไม่ได้ต่อสัญญาใหม่นั่นเอง นะครับซึ่งในรายงานเนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้นาตาเลียเนี่ยพร้อมมอง ถึง ทุก option เธอเปิดกว้างมากเพราะว่าอายุเธอก็ไม่น้อยนะ ก็อายุเริ่มมากขึ้นสมมุติว่าเกิดออกจาก E ไปไปแล้วจะไปทำอะไรต่อ จะได้เงินแค่ไหนเธอจะได้ทำตาม passion ในการเป็นนักมวยปล้ำมากแค่ไหน ถูกปะอันนี้ก็ต้องดูด้วยหรือว่าอยู่ E ต่อเธอจะได้ทำอะไรบ้าง นะครับคือถ้ามองในแง่ของความสำคัญผมว่านาตาเลียก็เป็นอีกคนหนึ่งนะที่ผมว่าเชื่อใจได้อยู่แล้วในการขึ้นปล้ำแล้วผมก็คิดว่า ไอ้เรื่องหลังฉากเธอก็เป็นตัวเก่าคนหนึ่งที่ช่วย ลีกมวยปล้ำหญิงของอีด้วยเหมือนกัน นะครับตามนั้นอันนี้คือนาตาเลียขณะที่ไดแจ็คเนี่ยมันไม่มีข้อมูลอะไรเลยนอกจากว่าสัญญากำลังจะหมด ซึ่งก็อยู่ใน list นี้เช่นกัน นะแต่ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นที่พูดถึงมากที่สุดแล้วผมก็โพสต์ไปช่วงเช้าที่ผ่านมาคือสถานการณ์ของ chad gable นะครับเพราะว่า คือถ้าดูในหน้าจอเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่า chad gable เนี่ย ยังมีเนื้อเรื่องอยู่กับเส้นแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัล แล้วก็เรื่องราวของ Alpha Academy ที่เขาเริ่มรุนแรงมากขึ้น แล้วก็มีปัญหากับโอติสถูกไหมครับ ซึ่งโอติสก็ยังทนอยู่แล้วกัน แต่รายงานเมื่อวานเนี่ยจาก Fightful Select เนี่ยเปิดเผยว่าสัญญาของ chad gable ฉบับปัจจุบันเนี่ย นะกำลังจะหมดลง ในช่วงสัปดาห์หน้าเขาว่ากันว่าเป็นวันศุกร์หน้าก็คือเดี๋ยวจะผ่านศุกร์นี้ผ่าน Raw อีกหนึ่งตอนแล้วก็ไปศุกร์หน้าก็หมดสัญญาแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้มีการต่อสัญญาอะไรเลยกับทางสมาคม มันดูเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่ลงตัว ก็เลยยังไม่ได้เซ็นสัญญาก็คือเข้าสู่ช่วงสัปดาห์สุดท้าย คืออย่างสัปดาห์นี้อำลา becky lynch สุดสัปดาห์นี้เธอก็หมดสัญญากับสัญญาฉบับปัจจุบันถูกไหมฮะเธอก็น่าจะพักอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง มันก็มีโอกาสสมมติว่า chad gable ไม่ยอมต่อสัญญาจริงสัปดาห์หน้าคืออำลาเขาเหมือนกัน อำลาเกเบิลเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย ที่ผมจะพูดว่ามันเป็นปัญหาเป็นมุมหนึ่งก็แล้วกันที่ผมมองว่ามันดูแปลกๆแล้วกันนะ คือหลายคนว่าเป็นปัญหาผมก็ยังมองแบบกว้างๆอยู่ว่า มันแปลกๆกับการต่อสัญญาว่าทำไมถึงปล่อยให้นักมวยปล้ำหลายๆคนเนี่ยนะเข้ามา มาถึงสถานการณ์ที่ต้องมาลุ้นกันถึงช่วงท้าย พูดง่ายๆกับการต่อสัญญาแบบกีฬาหลายๆชนิดนะว่าคือเขาก็ไม่คือยิ่งเป็นตัวหลักตัวสำคัญเลยเขาไม่ปล่อยให้มาถึงช่วงปลายแบบ นะครับแต่มันก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่ผมก็มองว่าการเจรจาคงจะเปลี่ยนไป วิธีการอาจจะเปลี่ยนไป ในการเจรจา นะครับคืออย่างเบกกี้เนี่ยโอ้โหมันชัดอ่ะคือเบกกี้นี่คือ star ใหญ่สุดในนี้ถูกไหมมันเจรจายากอยู่แล้วแล้วเงื่อนไขมันก็อาจจะไม่ลงตัวกันได้แต่คนอื่นเนี่ยที่เป็นรองรองลงมาเนี่ย ยังไม่สามารถปิดดีลได้นะก่อนจะสัญญาจะหมดเนี่ยผมว่า ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าไอสถานการณ์ที่ว่านี้มันจะจบลงอย่างไร ซึ่งสุดท้ายเนี่ยผมมองไปมันก็มีโอกาสออกได้ทุกหน้าเหมือนกันทุกคนนะ อาจจะข้ามไปค่ายอื่นก็ได้อาจจะใหม่ไป AEW เขาจะไปที่ไหนไหมไป New Japan หรืออะไรมันผมว่ามันออกได้หมด นะครับแต่ที่ตั้งคำถามมากกว่าคือว่าในณตอนนี้เรื่องของสัญญา นะครับเรื่องของสัญญา ในสมาคมเนี่ย WWE เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงต่อสัญญาช้าแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมเองก็ตั้งคำถามและผมว่าหลายคนก็รู้สึกสงสัยเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ ตามนั้นเพราะว่าปกติไอ้เรื่องต่อสัญญาไม่ค่อยมีปัญหาหรอกส่วนมากไอ้ที่เวลาเขาออกส่วนมากก็จะเป็นการโดนซองขาวมากกว่าถูกไหมในยุคนึงสมัยนึงอะไรเงี้ย นะประมาณนั้น คือแต่ละคนตอนนี้มันก็มีความสำคัญในแบบของตัวเองคืออย่างไดแจกอย่างเงี้ยผมก็งงทำไม draft มารอแล้วยังไม่ได้ขึ้นปล้ำอะไรสักทีอ๋อสรุปสัญญามันจะหมดนี่เอง มันมาออกหน้านี้แทนนะครับตามนั้น ทีเนี้ยต่อมา อันนี้ก็ไปรอติดตามได้กันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ต่อมาคือเรื่องราวดราม่า นะบนหน้าจอนะว่า เอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับการที่โดมินิกจูบกับ Liv Morgan ต้องบอกว่า Liv Morgan ไปจูบโดมินิกสิใช่ไหม ถึงถูกตัดจบ นะถึงแบบเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงบ้างเพราะว่ามันก็มีหลายที่นะไม่ใช่แค่ที่นี่ที่ถูกตัดจบ นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับมันถูกฉายแน่นอนแหละในโซเชียลมีเดียทั้งหมดนะของ WWE ทุกแพลตฟอร์ม แต่ว่าในสหรัฐอเมริกา อย่างในการฉายใน USA Network ถูกตัดจบ นะครับใน TNT ที่สหราชอาณาจักรก็โดนตัดจบเช่นกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เห็นชัดว่ามันมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นก่อนที่จะเกิด angle ในภาพนี้ก็คือที่ลิฟไปจูบกับโดมินิก นะครับในรายงานเนี่ยจากคอรีแบรนแนนของ Fightful Select เนี่ยเปิดเผยว่า เรื่องในส่วนของ production ของ WWE เนี่ยพยายามที่จะจับภาพของลิฟกับโดมินิก เพื่อเข้าสู่ช่วงท้ายของ angle ในรายการ นะครับแต่ดูเหมือนว่าจะพลาดไปไม่กี่วินาทีเท่านั้น ในรายงานเนี่ยบอกว่ามันเกิดขึ้นมันผิดพลาดเพราะเรื่องของ timing และเรื่องของตำแหน่งบางอย่างที่อาจจะสื่อสารไม่ตรงกัน นะครับ ซึ่งตรงนี้ยังไม่สามารถสรุปได้นะว่าไอ้ผิดพลาดที่ว่ามันผิดพลาดทางฝั่ง production หรือผิดพลาดที่นักมวยปล้ำที่ไม่รู้ว่าเวลาจะหมดหรือยังไงก็คือดึงยาวจนมันโดนตัดจบไปก่อนอะไรแบบนี้ นะครับตามนั้นอันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันก็แล้วกันเพราะว่าเรื่องออกมาคือมัน เป็น angle ใหญ่แล้วกันที่เขาอยากจะทำอะไรเงี้ยที่ประจูบตอนจบรายการอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่นแต่ว่าอยู่ดีๆก็ถูกตัดจบไปส่วนหนึ่งก็ถ้าตามรายงานก็คือบอกว่ามันหมดเวลาแล้ว <laughs> แล้วก็โดนตัดจบมันต้องมีฝั่งผิดพลาดสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นฝั่ง production หรือไม่ก็เป็นฝั่งของนักมวยปล้ำที่อาจจะทำช็อตนี้ช้าเกินไปจนถูกตัดจบไปซะก่อน นะครับโอเคต่อมาข้ามมาครับที่ฝั่งของ AEW กันมากดีกว่าครับ อย่างที่เรารู้กันว่าอดัมโคปแลนด์เนี่ยแข้งหัก คือเรียกขาหักก็ได้แต่จริงมันคือแข้งเนาะ จังหวะที่กระโดดลงมาจากยอดกรงเหล็ก นะมาอัด Malakai Black ซึ่งจะเห็นว่า position ของเขามันยืนแบบนี้ลงมาเนาะ แล้วก็ตู้ลงไปหักไปเลย น่ากลัวมากแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยใน Dynamite ที่ผ่านมาเนี่ย Young Bucks เนี่ย ถ้าตามเนื้อเรื่องที่เป็น คือตำแหน่งจริงก็เป็นนะก็คือรองผู้บริหารเนาะ EVP นะครับพยายามจะให้แจ็คเพอร์รี่เนี่ยเป็นแชมป์ TNT คนใหม่ แต่ถูกขัดโดยคริสโตเฟอร์เดเนียลที่ถูกแต่งตั้งโดยโทนี่ขานว่าเป็น EVP ชั่วคราว มาทำงานตรงนี้ นะครับซึ่งคริสโตเฟอร์เดเนียลเนี่ยเปิดเผยว่าการหาแชมป์ TNT คนใหม่เนี่ยจะเกิดขึ้นในศึกใหญ่ Forbidden Door ช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ โดยที่จะมีการแข่งขันรอบคัดเลือกก่อนนะครับนะหาคนในปล้ำโดยเป็นการปล้ำแมตช์ไต่บันไดหลายเส้า นะโดยตอนนี้มีการประกาศแค่1แมตช์เท่านั้นก็คือแมตช์คัดเลือกระหว่างทาเคชิตะเจอกับเป็นเพนต้าเอลเซโลเมโดใน Rampage ในวันที่31 พฤษภาคมนี้เดี๋ยวก็คือพรุ่งนี้เช้าบ้านเรานะคือจริงๆมันคือวันนี้แต่คือ Rampage คือวันศุกร์นะของอเมริกาเนาะอันนี้ก็รอติดตามแล้วกันครับว่าสุดท้ายแมตช์ไต่บันไดที่ว่านั้นจบแบบไหนจะมีใครขึ้นปล้ำมาและใครจะกลายเป็นแชมป์ TNT คนใหม่แทนอดัมโคปแลนด์ที่บาดเจ็บซึ่งก็คงจะอีกนานกว่าจะกลับมานะครับรอติดตามกันได้นะ ต่อมาครับเป็นเรื่องราวของ Malakai Black ก็คือคู่ต่อสู้ของอดัมโคปแลนด์ในแมตช์เดียวกันนั่นเอง แมตช์นี้เนี่ยหนักมาก นะโหดร้ายเหลือเกินจนทางฝั่งของ Malakai Black banged up อันนี้รายงานจาก PW Insider บ้างครับนะเปิดเผยว่าหลังจากจบแมตช์ที่ว่านี้ Black รู้สึก banged up อย่างมากเพราะว่าแมตช์นั้นหนักเหลือเกิน banged up ก็คือร่างกายบอบช้ำอะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะครับ นะ เพราะว่า ในนี้เขาบอกว่า Black เนี่ยหัวแตกตั้งแต่ต้นแมตช์แล้วโอ้โหหัวแตกหนักมาก นะใน คนใน AEW รู้สึกกังวลเรื่องที่ Black เนี่ยอาจจะเสียปริมาณเลือดมากเกินไปหรือเปล่าในแมตช์นี้ระหว่างการปล้ำแต่ว่าตัว Black เองเนี่ยบอกว่าโอเคเขายังโอเคอยู่แต่ก็รู้สึก banged up แล้วก็รู้สึก เหนื่อยล้าและหมดแรงจากแมตช์ที่เกิดขึ้น นะครับ นะซึ่งก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อแล้วกันว่า Black จะหายไปก่อนไหมจากหลังจากจบแมตช์นี้เพราะแพ้ไปถูกไหม หรือว่าจะถูกมาสานต่อในเรื่องเลยไหมอะไรยังไงก็รอติดตามกันต่อนะครับ โอเคแล้วก็มาต่อที่ MJF นั่นเองนะฮะเรียกว่าเป็นเรื่องราวสุดฮอตที่เกิดขึ้นใน AEW Double or Nothing หลักๆจะเกิดขึ้นในนั้นนะเพราะว่าใน Dynamite นี่ก็ถือว่า นิดเดียวอ่ะ <laughs> แบบว่าเขาให้รอดู ต่อไปอะไรเงี้ยประมาณนั้น นะครับ ซึ่งอย่างที่เราเห็นกันว่าทางด้านของ MJF เนี่ยนะครับปรากฏตัวออกมาใน Double or Nothing ถูกไหมฮะ แล้วก็ เจ้าตัวเนี่ย ประกาศว่าเป็น Wolf of Wrestling ประกาศว่าไม่ไปไหนไม่ไปไหนอยู่ที่ AEW ต่อไป แต่เจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้ปรากฏตัวในศึก Dynamite ตอนล่าสุด แต่จะมีการปรากฏตัวในสัปดาห์หน้า ตามรายงานของ Fightful เนี่ยเปิดเผยว่าแผนปัจจุบันของ MJF เนี่ย อาจจะต้องพักไว้ก่อน นะแต่จะ จบลงที่เรียกว่า จบลงอย่างสวยงามแหละโดยเพราะสถานะในการเป็นแชมป์โลก AEW โดยในศึก Dynamite ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นว่า MJF เนี่ย จะถูกไปจับเจอกับ Rush ก่อน ซึ่งจะเป็นคู่ต่อสู้คนแรกของ MJF นับตั้งแต่ที่เขากลับมาในรอบนี้ ขณะที่สถานการณ์ที่เขาต้องเจอกับอดัมโคนั้นเนี่ย AEW ยังคงวางไว้นะ แม้ว่าเราจะเห็นว่าใน Double or Nothing อ่ะอดัมโคแม่งคือกิกกี้เลย แม่งคือกิกกี้เลยพูดโม้เหี้ยอะไรไม่รู้ แล้ว MJF แม่งกลับมาเป็น babyface ฝ่ายธรรมะ พระเอก comeback มากระทืบกิกกี้คู่อริเก่า แล้วก็โดนเอาตีนเขี่ยทิ้งตกเวทีไปอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้นก็ตามแต่ว่า ทางค่ายก็ยังคาดหวังว่าแมตช์นี้จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ที่ให้อดัมโคเละขนาดนั้นก็เพราะว่า แมตช์เนี้ยจะยังไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่ เพราะว่าอดัมโคยังไม่พร้อมกลับมาปล้ำยังไม่หายก็ต้องพักไปก่อน นะครับตามนะเพราะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามกันในเรื่องราวของสถานการณ์ของ MJF ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป นะแล้วไปที่ข่าวสุดท้ายครับเป็นข่าวเรื่องราวของ Bandido นะนักมวยปล้ำหน้ากากที่ผมว่าหลายคนก็น่าจะชื่นชอบ หรืออาจจะลืมไปแล้วก็ได้ เพราะว่าก็เจ็บมาพักนึงแล้วนะ รายงานของเดฟเมลเซอร์ครับเปิดเผยว่า อดีตแชมป์โลก Ring of Honor เนี่ย จริงๆเนี่ยควรจะกลับมาแล้ว แต่ยังไม่กลับมาซะงั้นก็สงสัยอยู่เหมือนกัน นะเดฟเนี่ยบอกว่า Bandido เนี่ยจริงๆน่าจะกลับมาได้ช่วงเวลานี้แหละ เพราะว่าล่าสุดที่ผมได้ยินข่าวก็คือเขาเนี่ยจะกลับมาช่วงเดือนพฤษภาคมนี่แหละ แต่ว่าเดือนนี้มันใกล้จะจบแล้วอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันว่าสถานการณ์มันเกิดขึ้นอะไรบ้าง มันคงดีถ้าเขาได้เปิดตัวใน Gauntlet Match นะ มันคงจะเป็นป๊อปที่หลายคนอาจจะ ส่งเสียงดังออกมาในสนามหมายถึงแฟนมวยปล้ำส่งเสียงเชียร์อะไรเงี้ยนะ เพราะว่าเขาคงจะสุดยอดมาก แต่ผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เขาอาจจะถูกลืมแล้วก็ได้ เพราะว่าเขาหายไปนานมากอะไร ประมาณนั้นก็รอติดตามการถึงสถานการณ์ของ Bandido แล้วนะว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่นะเหมือนที่เดฟบอกแล้วมันจริงๆต้องกลับมาแล้วถ้าตามโปรแกรมเนี่ย ไม่แน่ฝั่งของโทนี่ข่านอาจจะเรียกว่าอาจจะลืมก็ได้ใครจะไปรู้รอติดตามกันต่อแล้วกันนะจ๊ะนะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory และถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับสามารถที่จะสนับสนุนได้ครับผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับคลิปนี้ผมโดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ